ปล่อยนี่
บ่ตัวนี้มันจ่อยตอนมันไปนี่
เออนั่นแหละ
เสร็จแล้วมันก็ สำควายลุงพลังพุ่นแหละ
ปล่อยมันใช่ไหมเนี่ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าหมู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาแต่บ้านกะ ตื่นเช้ามากับพ่อค้ามาหาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นไปอันทำงานให้สาวลิงแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ท้าวเทิกตู้เด้อ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้อ้ายเนาะ ไปคำไปคูนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปแล้วบัดนี้ บัดสิเอาไปอลีจากในใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่นำกันมาดนเนาะ เพิ่นก็ยากแน่แหละ พอแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ให้เบิ่งหลายแล้ว ครับสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง อาบน้ำให้ควายเนาะมื้อนี้เฮาบ่ได้เอาไปนองเฮาผูกอยู่เฮือน หดเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สลิงเฮ็ดบัตรให้มันแล้วเนาะผู้อ้ายนะ เฮ็ดบัตรให้มันไปหาเงินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสลิงเลี้ยงบ่ไหว ปันให้เขาเลี้ยงซอยเนาะ อย่าดราม่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนเฮา เบิ่งมันก็ต้องใส่มันคือกันเนาะ เขาก็เลี้ยงเฮาเฮาก็เลี้ยงเขาแบบนี้แหละพ่อแม่พี่น้อง บ่มีไผดอกว่าสิว่า เลี้ยงไว้ละล่าเนาะมันก็จำเป็นสำหรับไผกะ บ่ได้อาบน้ำหนองเนาะ ปบอีกบ่อยากคด กินน้ำเนาะอาบน้ำแล้วกินน้ำมันก็เหงาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ่อข้านะมาเอาแต่เช้าๆ สาวลิงก็บ่ได้ฮู้หยังดอกเนาะ เพราะเพิ่นก็บ่ได้บอกสาวลิงว่า จะปลดเนาะ มีแต่ตอนเช้าเห็นพ่อค้ามา ก็เว้ากันไปเว้ากันมาพ่อค้าน่ะไปแล้วได้ปฏิเสธแล้วบ่เอาเนาะ แล้วพ่อค้าก็ลุกมาใหม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วก็เลยเอา โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเลี้ยงเบิดปีเนาะบ่คือไปเฮ็ดงานอยู่ไทยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินเดือนก็ เริ่มต้นก็เก้าพันห้าหมื่นแหละเนาะ เดือนหนึ่งก็เดือนละหมื่นสมมติว่า สองเดือนก็สองหมื่นสามเดือนก็สามหมื่นแต่ว่า <laughs> ควายสาวลิงเนาะได้แต่เพียงสองหมื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องได้แต่เพียงสองหมื่นเอ็ด กะยามันเนาะแม่พี่น้อง มันก็ได้สำนั่นเพิ่นให้สำนั่นแล้วก็เอาสำนั่น ส่วนตัวนี้เฮายังอยากทอมเนาะเพราะมันเป็นน้องของตัวนั่นก็เลยบ่บ่ให้เพิ่นเนาะเพราะว่า เพิ่นก็อยากได้ตรงนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ความจำเป็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าเป็นไปได้กะ พี่เลยอยาก อันนั้นเนาะสลิงกระแพงเขาอยู่แต่ว่าสลิงกะบ่แพ้ บ่แพ้ละเขาว่าสองโตละ ปีหน้ากับตัวน้อยก็น่าจะบ่ฮู้ปล่อยเนาะน่าจะเลี้ยงคู่กันกับตัวนี้ บ่จักสิดำไห้ดำนาโลกกาจะหน่อยเลี้ยงควายแหน่เนาะก็เลยยุ่งยากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครอบครัวสลิงกะละบ่หลายคนปานใดก็ เลย ปลดออก อันนี้ก็จะเป็นห่างเพื่องของสาวลิงเนาะอยู่หลังบ้าน ไข่ไก่มาพี่น้อง ห่างไก่ห่างไก่ ชีวิตสหายสาวนาเนาะเพื่อนเนาะ อันสาวลิงเกี่ยวเขาแล้วแล้วก็บ่ได้อยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มัดเพื่องแล้วก็คนเข้ามาบ้านเนาะ มัดจนแล้วแล้วก็ เอาของเขาอีกแบบว่าประมาณว่าซื้อเอาหะนะ มัดของเขาอีกก็จนแล้ว เพื่อจะได้ผักคือหมู เพราะว่าเขาได้งัวได้ควายเนาะตก ยามได้ให้ดำนาพอได้ใช้เนาะพอให้เขาได้กินกะไข่แน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเขาบ่มีบ่อนเลี้ยง หืม หางนิ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผึ่งหรือนิ่มวะน่าจะเป็นนิ่ม กะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาบอกข่าวบักเทิกตู้นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาลิงได้เฮ็ดบัตรให้มันแล้ว ก็มันก็จำเป็น ความจำเป็นของเฮาบ่คือกันเนาะไผกะ จักสิว่าแนวใด สาลิงก็ตกใจเบิดแฮงเลยมื้อเช้านี่ เห็นรถเข้ามามาสี่มาเว้ากับควายเอ้า เพิ่นจะขายควายแล้วสาลิงว่ะ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้บอกสาวลิงเนาะ เราก็จะเลี้ยงตัวเดียวไปถ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ มันก็สบายไปอีกแบบเนาะเพราะว่าเราบ่ได้ดึงหน้าดึงหลังเนาะเราดึงตัวเดียวแหละแล้ว นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กงความกงเวียนเนาะ สุดท้ายก็บ่มีไผอยู่ค้ำโลกดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเว้ามาแล้วสลิงยังย่านเนาะ ย่านจากคนที่เราหักย่านจากลูกจากพ่อจากแม่เนาะแต่มันก็ต้อง ได้จากคือกัน คือเห็นมือนั่นแล้วโอ้ย สลิงนะ คือว่าเป็นอมตะเซสลิงว่าผู้เดียวสลิงเนาะคือในใจนะบ่อยากจากไผทั้งนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็บ่อยากให้ไผจากไปอีก แต่ว่าเนาะ กงกรรมกงเวียน วงเวียนของชีวิตเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยมีพบก็ต้องมีจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม มันก็เหงานี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอ้ายมันไปเมื่อเช้านี่ อธิบายดูเอามาให้กินนั่นเป็นกระซามเนาะบ่กินเลยกินบ่เบิด ตอนอยู่กับอ้าย <laughs> บ่พอกันพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอยู่ มามื้อนี้กองอยู่ขี้ดินก็เรือบักหลายหนึ่งเนาะ แม่นเบิดแหละแถวนี้ อยู่กับซามกับสลิงหุบไว้แน่เนาะพอเพิ่นจะเหยียบหมุนเบิดเนาะ ก็บ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งบักเทิกตู้นั่นแหละ คือความบังเอิญเนาะ <laughs> มาแต่บ้านปุ๊บเพิ่นกะ มื้อเช้ามาเพิ่นก็ไปเลยเนาะพอสลิงบ่ได้เลี้ยงเพิ่น สองมื้อสลิงบ่ได้เลี้ยงเพิ่น <laughs> ผู้อยู่เฮือนเครียดกับบ่จักเนาะบ่อยู่เลี้ยงควายบ่อยไปซิผัดสิว่านั่นบ่จักเนาะให้พี่น้อง <laughs> น่าโกย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้สำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิง บ้านพีนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สลิงเอาน้ำเข้าห้องน้ำเนาะเพราะว่าอาบให้เพิ่นแล้ว อาบน้ำให้เพิ่นเอาน้ำให้เพิ่นกินแล้วแล้วก็เอาน้ำเข้าห้องน้ำห้องในเนาะให้มันแล้ว พอกันคลิปใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็ดไก่กับบัวลายพันไดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ๊ายบายสบายดี